นครราชสีมามาสด้า เอฟซี มีประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเมื่อเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดในการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและต้องสำรวจเพิ่มเติม วันนี้เราจะพาท่านลงลึกลงเอยเพื่อเข้าใจประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีมในการแข่งขันในบ้านและความสำเร็จที่มีอยู่ในอดีต เมื่อเริ่มต้นการแข่งขันใน BYD Sea Lion Six League 1 2025-26 ทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซี มีประวัติศาสตร์ที่น่าภูมิใจเมื่อเล่นในบ้าน โดยไม่แพ้กับเมืองทองยูไนเต็ดในเวลาที่ผ่านมา 7 ปีแต่เมื่อเห็นว่ามีการแข่งขันในบ้านอีกครั้งในวันนี้ทำให้เราได้เห็นความสำเร็จและความสนุกสนานในการแข่งขันที่มีอยู่ในอดีตและปัจจุบัน แต่ที่น่าสนใจคือทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซี มีสถิติที่ยอดเยี่ยมเมื่อเล่นในบ้านเมื่อเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดทีมสวาทแคทมีประสบการณ์ที่น่าภูมิใจเมื่อพลาดท่าปราชัยในรังหนล่าสุด ให้กับผู้มาเยือน 0-1 ในศึกที1ฤดูกาล 2018 แต่เมืองทองได้ประตูชัยจากเฮเบร์ตี้ เฟอร์นันเดสและตลอด 7 ปีที่ผ่านมาเมืองทองไม่สามารถบุกมาเฮในถิ่นย่าโมได้อีกเลยรวมทุกรายการ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นการแข่งขันระหว่างโคราช และเมืองทองที่มีสถิติที่น่าภูมิใจเมื่อเจอกันใน 7 เกมในบ้านโดยไม่แพ้ตั้งแต่ปี 2018 ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและต้องสำรวจเพิ่มเติม และนี่คือสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดที่คุณควรรู้การแข่งขันในวันนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจทั้งสองทีมมีประวัติศาสตร์ที่น่าภูมิใจ และมีความสำเร็จในการแข่งขันในบ้าน จึงทำให้เราได้เห็นความสนุกสนานในการแข่งขันและความสำเร็จที่มีอยู่ในอดีต และปัจจุบัน เพื่อนๆที่สนใจในกีฬาฟุตบอลและประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีมอย่าลืมติดตามการแข่งขันในวันนี้นะ และอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นและความรู้สึกของคุณในการแข่งขันนี้ ด้วยมีความสนุกสนานในการแข่งขันและความสำเร็จที่มีอยู่ในอดีต และปัจจุบัน นครราชสีมาเมืองทอง BYD ฟุตบอลประวัติศาสตร์